อุ้ยอุ้ยน้องยุงโดนไปแล้วฮะยุงเอาอยู่นี่เจอเครื่องครับเอาหน่อยเอาหน่อย ตีฟเป็นตีฟรอดอยู่เอาไม่รอดแล้วฮะ คือไอ้จะ shutdown เนี่ยมันเล่น hunter เก่งไงเลยไม่ค่อยอยากให้มันเล่น <laughs> เวลามันไล่ใครแล้วนะแป๊บเดียวนอน เจ็บใจ เราเปิดวาร์ปได้หนึ่งทีแล้วนะครับเดี๋ยวจะกดให้ดูแล้วกันนะฮะ ปึ๊บส่วนเรื่องเทคนิคการใช้ยังไงเนี่ยก็ไปหาคนที่เขาเล่นเก่งๆบอกอีกทีแล้วกันผมก็เล่นแบบงูๆปลาๆนะ <coughs> ก็เดี๋ยวนะ คือนี่ถ้าเราเปิดได้นะครับเวลาเราจุ่มกำแพงมันจะมีขึ้นมาเนี่ยบอกว่าคือเรากดได้แล้วนะครับคือเปิดได้นะ เดี๋ยวเราลองดูว่าเราจะหลอยไปช่วยเขายังไงได้บ้าง อยู่ลึกลึก เอ เฝ้าไหมอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยสวยแล้วสวยแล้วฮึบ ปุ๊บนี่คือเปิดวาร์ปนะครับหนีมาหนึ่ง step จ้องมาหนึ่ง step หันหลังหนึ่ง step เอาละเอาละต้องช่วยตัวประกันเฮ้ยจ้องหนึ่ง step หันหนึ่ง step ย้อนศรหนึ่ง step ไหมโอ้โหเฝ้าเลยเหรอใจคอเฮ้ย มันต้องเอาอ่ะโอเคขอบคุณครับ กูช่วยไม่ได้ สวยแล้ว สวยแล้วไหม หาเหลี่ยมแปะวาร์ปไม่ได้นี่มันลงห้องใต้ดิน ไม่เอาไม่เอาห้องใต้ดินไปทางอื่น เอาตรงนี้ได้ไหมสักหนึ่งทีฮึบ วางวึบเข้าไปโอเค ตอนนี้เจ็บกันทั่วหน้านะครับ โจรล้มอีกรอบหนึ่งครับน่าจะไม่รอดแล้วมั้ง เมื่อกี้เราเข้าไปรับให้หนึ่งทีนะครับแล้วพยาบาลก็มาซ้อนช่วยก็ถือว่าสวยอยู่ แต่จริงๆไม่คุ้มเท่าไหร่นะถ้าจะไปอย่างนั้นน่ะให้เขาไปแต่แรกเลยแล้วทิ้งเราเลยดีกว่านะ อึ๊บ ใช่ครับผมลอยถามอัปเดตใหม่หรือเปล่าอัปเดตใหม่ครับ อัปเดตเมื่อ2วันก่อนมั้งเนี่ยครับอันนี้คือเป็น map ที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาพร้อมกับตัวละครใหม่ก็คือเป็น hunter ที่ชื่ออะไรจำไม่ได้แต่เป็นตัวปลาหมึกนะครับ hunter เป็นตัวปลาหมึกยังไม่ได้เปิดขายนะครับต้องสุ่มเท่านั้นก่อนสำหรับ7วันแรกแล้วผ่าน7วันไปเขาจะเปิดให้ซื้อกันปกติ เฮ้ยลืมจะฮิวใช่ไหมขอโทษขอโทษ <laughs> ไอ้ป่องแป้งกูเขาไม่รู้ว่าอยู่ตรงนี้แล้วไงวะมาถอนเก้าอี้เฉยเลย <laughs> นั่นไงล่ะมันมาแล้ว หาเหลี่ยม เหมาะ มันไปไหนวะอะไรคนนู้นซะงั้น ต่อ งั้นต่อ หูเกตโคตรหูเกตเช็คโคตรเล็กอะ โอเค Hunter ออกไปแล้วครับ เมื่อกี้เราอยู่ในระยะตุ๊บๆของเสียงหัวใจเราเป็นระยะ fear ของ Hunter นะมันทำให้ gauge เราเล็กมาก คุณหมอมาช่วยกันปั่นให้เสร็จสิเธอ <laughs> อ๋อจะไปรอช่วยใช่ไหม หรือยังไง เล่นอะไรนะฮะไปเล่นอะไรกับ warp เราน่ะ <laughs> สวัสดีทุกคนที่รับชมอยู่นะครับยังไงเข้ามาติดตามกันแล้วฝากกดติดตามแฟนเพจเอาไว้หน่อยนะฮะเรามีไลฟ์กันเรื่อยๆนะครับ แฟนเพจของผมก็จะเล่นอยู่2เกมนะครับคือเกมนี้แล้วก็ ROV นะครับอีกเกมหนึ่งยังไงถ้าใครที่เป็นคอเดียวกันนะครับติดตามไว้นะครับเข้ามาพูดคุยมาเล่นด้วยกันได้นะครับมีไลฟ์เป็นประจำ จะลงไปช่วยมันยังไงวะเนี่ยห้องใต้ดินเหรอ ห้องใต้ดิน ห้องใต้ดินใช่ไหมได้เวลาลองของ ได้เวลาลองของครับต้องบอกว่าห้องใต้ดินเนี่ยได้เวลาลองของ งงไปดิงงไปดิเจอความช่วยเพื่อน ไอ้หลบได้หนึ่งดอก ปัญหาคือขาขึ้นนี่แหละ ไอ้ <laughs> ป่องแป้งทำไมป่องแป้งไม่วิ่งขึ้นมาวะ พี่อุตส่าห์ไปจุกหลบหนึ่งที มันตายหรือยังวะนะ คิดว่าเกมนี้ไม่ชนะแล้วฮะเพราะฉะนั้นเราเอาฮาเลยนะ เดี๋ยวเราจะลงไปอีกทีนึง ไม่ชนะใช่ไหมกูลงมาใหม่ก็ได้เอาดีวะ อาตีไม่โดนโดนนี่หว่าโดนวาร์ปยังไงยังไง เฮ้ยขึ้นมาสนใจกันก่อนไอตัวล่างมันก็ไม่วิ่งตามมา <laughs> ของแป้งแต่ตายไปซะ <laughs> ถ้าจะขนาดนี้ คือถ้าวิ่งตามมาจะได้ body block ให้มันไม่วิ่งตามมาไง เอาไงดีวะกูทีนี้ หมดละชีวิตนี้ เดี๋ยวนะคำทางแป๊บ เอ้ยตรงนั้นมีเครื่องหลงทางตอนนี้เรื่องของเรื่อง เราดูเขาก่อนครับว่าเขาไปทางไหนนะฮะ เขาตรงไปทางนู้นโอเคปลอดภัยปลอดภัย อะบินเหรอ อยู่ไหนวะโอ้โหตี warp ตี warp ตี warp กูเปิดไมค์ ไอ้ยะใช่เดี๋ยว เอ้ยเดี๋ยว วาร์ปหมดชีวิตเปลี่ยนแล้วมึงวาร์ปหมด เดินติดอีกเอาเข้าไป อย่าพึ่งปีนช้าด้วยโอ้ยยังรอดอยู่ โอ้ยจะพุ่งออกมางี้ดิไอ้ขี้โกง moonwalk ใส่แม่ง moonwalk ใส่แม่งเอาไงเอายังไงได้ทั้งวันนะติด <laughs> ไม่น่า moonwalk เลย